ภูมิคุ้มกันบำบัดคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างให้กับเรามา เพื่อดูแลสุขภาพของเรา แล้วเราจะต้องมีภูมิคุ้มกันสมดุลอยู่เสมอ ถ้าหากว่าเรามีภูมิคุ้มกันมากไป ก็จะเกิดอาการที่เราเรียกว่าแพ้ภูมิตัวเอง โรคมากมายหลายโรคเลยที่เกิดขึ้นจากการที่มีภูมิคุ้มกันมากเกินไป ในขณะเดียวกันถ้ามีภูมิคุ้มกันน้อยไป เราก็ติดเชื้อง่าย ติดเชื้อราแบคทีเรียไวรัส หรือแม้กระทั่งเป็นมะเร็งได้ง่าย เพราะในหลักการของการดำรงชีวิตก็คือต้องมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เราสามารถที่จะทำให้มีภูมิคุ้มกันมากขึ้นน้อยลง หรือว่าสมดุลได้ โดยการให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยทำงาน ในร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาว 20,000 ล้านเม็ดถึง 55,000 ล้านเม็ดซึ่งทำหน้าที่ตรงนั้นอยู่ เราสามารถที่จะใช้สูตรอาหารจากธรรมชาตินี่แหละ เสริมฤทธิ์กันแล้วก็ให้ไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว สั่งให้เม็ดเลือดขาวทำงานโดยการหลั่งสารมากขึ้นหรือน้อยลง เพื่อจะปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้ เป็นภาวะที่เราสามารถนำมาใช้บำบัดไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคเอดส์ชัดเจนมากระยะ 10 ปีที่ผ่านมาที่เรามีการสร้างนวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัด เราสามารถช่วยผู้ป่วย
เนื้อร้าย
ให้รอดชีวิตไม่มีผลข้างเคียงใดๆ ในขณะเดียวกันก็สามารถทำให้ผู้ติดเชื้อ HIV หรือเป็นเอดส์ระยะสุดท้ายแล้วรอดชีวิต นอกเหนือจากนี้เราก็สามารถเพิ่ม CD4 ให้กับผู้ติดเชื้อทำให้เชื้อ HIV ลดลงอย่างรวดเร็ว ที่ดีที่สุดก็คือ เราสามารถทำให้ผู้ติดเชื้อ HIV ในระยะแรก แก้ไขปัญหาทำให้ HIV นี่หมดไปทำให้ร่างกายกลับมีสภาพแข็งแรงได้อย่างปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียง เราเป็นนักวิทยาศาสตร์กลุ่มแรกที่ทำเช่นนี้ได้นะครับ นอกจากนี้แล้วปัจจุบันนี้มีการแพร่ระบาดของเชื้อ เราสามารถป้องกันการติดเชื้อโดยการสร้างภูมิคุ้มกันบำบัดขึ้นมา โดยการกระตุ้นเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับโดยสรุปแล้วนะครับ เราทำให้เกิดภาวะภูมิคุ้มกันบำบัดสามารถกำจัด
เนื้อร้าย
สามารถช่วยให้ผู้ติดเชื้อเอดส์และ HIV กลับมามีชีวิตเป็นปกติ และในภาวะปัจจุบันก็คือสามารถป้องกันการติดเชื้อระบาด และเรามีวิธีการทำงานกับเม็ดเลือดขาวอย่างไร เราก็ใช้สารอาหารครับ ก็คือใช้สารสกัดจากมังคุด งาดำ ถั่วเหลืองฝรั่ง และบัวบก เพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่านวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดของ APCO คือการใช้อาหารให้เป็นยานั่นเอง